รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบ ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบ
ครับ พบกับเราสองคนนะครับ
ในรายการรักกะดุ๊กค่ะ
รัชกระดุกออนทัวร์
ค่ะ วันนี้เราก็
นะครับ
ออนทัวร์กันมาที่จังหวัด
ชลบุรีพัทยา
ชลบุรีพัทยาและที่ไหนคะอาจารย์
ที่นี่เลยครับ Underwater World นะครับ วันนี้จะพา
วันนี้จะพามาดูอะไรอ่ะ
ลงไปสู่โลกใต้น้ำ
จริงเหรอจะพาไปดำน้ำอีกแล้ว
ไม่ต้องดำ
อ้าว
ที่นี่ไม่ต้องดำตัวไม่เปียกแต่อย่างกับโอ้โหอยู่ใต้น้ำลึกเลย
จริงเหรอไม่ เหรอคะ
เห็นแต่สัตว์แต่ว่าสัตว์น้ำลึกอ่ะ
โอ้โห
มีปลาฉลามด้วย
วันนี้ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าอยากจะเห็นเนี่ยต้องตามเราไป
ครับ ครับ
นะคะ
สู่โลกใต้น้ำเลย
ใช่ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะ
นะครับ ไปครับ ตรงนี้ก็เจ้าหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลเรา
อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ คอยดูแลเรา อ๋อ
นะครับดูแลด้วยให้ข้อมูลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะเริ่มเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะคะ
เข้าอุโมงค์แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเสียงจากกล้องนิดนึงนะเพราะว่าเข้าอุโมงค์แล้ว
เวลาคนมาเที่ยวกันเยอะๆไหมคะ
ค่ะ อ๋อเยอะค่ะ
โอ้โหแล้วตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ
ค่ะ เป็นโซนของ rainforest ค่ะ
Rainforest ก็คือป่าฝน
ใช่ค่ะโซนป่าฝนค่ะ ใช
นี่ดูทำนะครับเหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลย
่ ใช่ค่ะก็มีการตกแต่งให้จำลองให้เหมือนกับป่าฝนนะคะแล้วก็มีสัตว์นะคะที่เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝนด้วยค่ะ
ครับผม
เหมาะกับยุคสมัยนี้มากเลยอาจารย์แดดเดือดก็ไม่มี
อ๋อใช่ใช่ชอบ
<laughs> ค่ะ
อยู่ในป่าเย็นด้วยนะคะแอร์
เลยเย็น <laughs> อันนี้อะไรครับ
ค่ะ
เย็นมาก
ตัวนี้เป็นกบอาร์เจน
กบกบอะไร
กบอาร์เจนตินาค่ะ
อุ้ย
นี่เข้าสู่ช่วงอุโมงค์ที่หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะเป็นค่ะ
นะครับ
เป็นโซนปะการัง
นี่ เหรอแล้วนี่เซตไว้ไหมเนี่ยมีนางแบบนอน
อ๋อไม่ได้เซ็ตค่ะ
มีนางแบบ
อยู่อ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
สวยมาก
ตัวนี้นะคะก็คือปลาฉลามเสือดาว
ฉลามอะไร ฉลามดาว
ฉลามเสือดาวค่ะ
ฉลามเสือดาว
ค่ะจะเห็นได้ว่ามีจุดๆนะคะ
อ่าอ่า
เหมือนเสือดาวค่ะ
อันนี้ กัดคนไหม
ตัวนี้เป็นปลาฉลามใจดีค่ะ ไม่ค่อยกัดมนุษย์ผ่อน
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นผู้หญิงอะคะ
ก็คือว่าถ้าเป็นตัวผู้นะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับสองนิ้วค่ะ อยู่ใต้ลำตัวนะคะ เราเรียกว่าแคสเปอร์ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเมียค่ะ จะมีเหมือนกับขีดบางๆใต้ลำตัวเท่านั้นค่ะเราเรียกว่าโคยก้าสำหรับตัวเมีย
ครับ ครับ น้องแล้วพี่เดินเดินหยุดดูดูมันเวียนหัวมันมันยังไงเนี่ยถ้าเกิด
อ๋อ
เออเพราะพี่เวียนหัวใช่
คนเงยเงยแล้วมันเหมือนแว่นนะมันเหมือนใส่เลนส์นะ
ค่ะ กระจกของเรานะคะทำมาจากอะคริลิกค่ะ หรือว่าเป็นเลนส์คล้ายๆกับเลนส์นูนของเลนส์แว่นนะคะ
ครับ
เวลาที่เรามองเนี่ยให้แบบไม่รู้สึกเวียนหัวนะคะ ก็ควรมองจากระยะห่างจากกระจกเนี่ยประมาณหนึ่งคืบ
สามห้านิ้ว
อันนี้ปลาอะไรคะ
ใช่ค่ะ
ยาวมาก
เนี่ยเนี่ยดูดิ
เจ้าตัวพวกเจ้าตัวนี้นะคะฝูงนี้ค่ะ
สูง
ชื่อว่าปลาเฉียวหินค่ะ
ปลาเฉียวหิน
ปลาเฉียวหิน
ใช่ค่ะ
เขาจะไปเป็นแบบฝูงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปลาในโซนนี้ส่วนใหญ่จะชอบว่ายน้ำกันเป็นฝูงอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ
น้องแล้วมันมีโซนปะการังจริงไหม
เอาปะการังจริงค่ะ เราไม่สามารถเอามาจัดแสดงในอควาเรียมได้นะคะ เนื่องจากผิดกฎหมาย
อันนี้ก็เป็นปลอมเหรอเนี่ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ของปลอมทั้งหมดเลย
มันจริงมากเลย
ค่ะ เราจำลองให้กับมัน
คือเพราะฉะนั้น ปลานี่ก็จะหากินกับปะการังไม่ได้ก็คือต้องให้การให้อาหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เรามีการให้อาหารกัน ในโซนนี้เป็นโซนปลาฉลามแล้วก็ปลากระเบนค่ะ หรือว่าอีกเป็นโซนทะเลเปิด
โอ้โหนี่นี่นี่ดูสิ
ดูเหมือนกับปลาฉลามมันกินคนไหมอย่างเงี้ยปลาอย่างเงี้ย
อ๋อ เจ้าตัวนี้ฉลามเสือดาวเป็นฉลามใจดีค่ะไม่ทำร้ายมนุษย์
แล้วนู้นอ่ะ
ตัวนั้นค่ะปลาฉลามครีบดำนะคะ
อันนี้อันนี้
ปู
อันนี้เราจัดว่าเป็นปลากระเบนค่ะ ชื่อกระเบนโรนัน เพราะเขามีช่องเปิดเหงือกทางด้านใต้ของลำตัว
เป็นมาโลเอ้ยกับเบนโล
เหมือนกระเบน
กระเบนโรนันค่ะ
อ๋อโซนนี้จะไม่มีปะการัง
ใช่ค่ะ แต่ว่าในโซนนี้เนี่ยเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงลงไปดำน้ำนะคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะครับ
ก็คือว่าเราเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงไปดำน้ำได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ลงไปให้อาหารปลาด้วยตัวเอง
โดยการใช้ snorkel เหรอ
ใช่ค่ะ โดยการดำน้ำอะค่ะ diving ค่ะใช่
อ๋อ diving เลย
ใช่ค่ะ เป็นการ diving
เอาละครับเดี๋ยวระหว่างที่เราชมบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมเนี่ยไปชมสิ่งที่น่าสนใจไปพลางๆก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นโซน Kingdom of Night นะคะ
Kingdom of
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเราจะมีกุ้งนะคะที่เป็นกุ้งที่คอยเขาเรียกว่าเป็นพยาบาลให้กับปลาเวลาที่เขาเป็นแผลหรือเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะช่วยกินแผลให้กับปลา อย่างตัวนี้นะคะ ชื่อว่ากุ้งนักเลงค่ะ
อ้าว
กุ้งนักเลง
ทำไมชื่อกุ้งนักเลงแต่ไปคอยพยาบาลไม่ใช่กุ้งหมอกุ้งพยาบาล
น่าจะเป็นกุ้งหมอนะ
อ่า เป็นแค่ชื่อของเขาค่ะ
แล้วหนวดยาวมากเลย
ใช
โอ้
่
หนวดเขาเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ค่ะ
กล้ามเขาจะยกอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ครับ
Give me no rest. This might come out a little crazy.
มาน้ำเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อแห่งท้องทะเลเลยด้วย เพราะว่าเวลาที่ตัวเมียเนี่ยเขามีไข่นะคะเขาจะเอาไข่เนี่ยไปใส่ไว้ในกระเป๋าหน้าท้องของตัวผู้
ครับ เออเคยได้ยินเคยได้ยิน
ค่ะ
พ่อต้องเป็นคนเลี้ยงลูก
ใช่
นิดเดียวเอง
ค่ะปลาการ์ตูนนะคะเขาจะอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลนะคะ
ครับ
ซึ่งดอกไม้ทะเลเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีพิษค่ะปลาตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใกล้ดอกไม้ทะเลได้เลย แต่ว่าปลาการ์ตูนนะคะเขาจะมีเมือกบางอย่างที่เรียกว่ามูคัสนะคะ ในการคุมตัวเขาอยู่ทำให้เขาอยู่กับดอกไม้ทะเลได้โดยที่แบบไม่เป็นอันตราย
Yeah, that came out a little country, but every word was right on the money.
และอันนี้ล่ะครับ Dangerous
ตัวนี้นะคะใช่ค่ะเป็นปลาอันตรายค่ะ
มีอะไรบ้าง
ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะหน้าตาจะน่ากลัวนิดนึงค่ะก็คือใช่ค่ะปลาไหลมอเล่ค่ะแต่โดยปกติแล้วนะคะเขาจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะคะถ้าเขาไม่ออกล่าอาหารหรือว่าถ้ามนุษย์เนี่ยไม่ไปยุ่งกับเขาก่อน
อ่ามอเรเหรอ ครับผมนี่นี่นี่
อ่าเจ้าตัวนี้นะคะปลาดุกปิ่นแก้วค่ะ
แล้ว อันตรายยังไงอ่ะ
อันตรายตรงที่ว่าเงี้ยงหางของเขานะคะต้องหนวดของเขาอะค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะมีพิษค่ะเวลาที่โดนทิ่มเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้รู้สึกชาเหมือนกัน
Sweet iced tea, you be my honeysuckle.
เอ่อตอนนี้เป็นในส่วนของ Amazon Tank ค่ะ
อเมซอนแทง
ใช่ค่ะปลาในแทงนี้นะคะจะมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนเลยค่ะ
อ๋อทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย ค่ะตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะปลาช่อนอเมซอนนะคะที่เราเห็นในโซนที่หนึ่งมาแล้วนะคะแต่ว่าในแทงนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็เกล็ดเนี่ยจะมีสีสันที่สวยงามกว่าด้วย
ครับ
Your kiss just said it all. I'm glad we had this talk. Nothing left.
เป็นไงครับชมสามโซนแล้วเต็มอิ่มเต็มตามากเลย
ใช่ เดินซะแบบเมื่อยเลยนะคะเหนื่อยเลยต้องมาทานน้ำ
เมื่อยเลยนะ ก็เลย เย็นเย็นอร่อยอร่อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Underwater World มากเลยนะครับที่ให้เรามาเที่ยวในสถานที่ตรงนี้นะครับพาดูอะไรสิ่งสวยๆงามๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสื้อผ้าสวย
ก็ต้องขอขอบคุณร้านคุณผิงด้วยนะคะที่หลัง
ๆนะครับ หลังการบินไทย
การบินไทยนะคะ
ครับตลาดพระชู
ใช่ค่ะก็
ครับ สำหรับเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับครับแล้วสำหรับวันนี้เราสามคนนะครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
เสื้อผ้า ใช่ค่ะ ไปก่อนนะคะขอบคุณบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะคะที่สนับสนุนรายการค่ะ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Sweet iced tea, you be my honeysuckle.